ถ้าโดนฉุดแขนสาวๆ อย่าไปสู้แรงคนร้ายด้วยการดึงกลับนะคะ พี่แชมเปญ เอ็กซ์ ค่ะ เขาสอนวิธีว่าให้สังเกตตรงบริเวณนิ้วโป้งของคนร้ายที่กำลังกำแขนเราอยู่ แล้วก็ใช้ช่องว่างตรงนั้นยกแขนขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ จะทำให้เราหลุดจากการควบคุมได้ง่ายกว่านะคะ ตอนนี้ค่ะพี่แชมเปญของเราอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มเรียนศิลปะการป้องกันตัวมา สี่ถึงห้า ปีแล้ว ก็เลยขอมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ ที่สนใจเรื่องเดียวกัน จัดอบรมศิลปะป้องกันตัวให้คนที่สนใจ แต่ว่าเป็นแบบจิตอาสาเลยนะคะ อดีตนางแบบดังบอกว่าเดี๋ยวนี้คนติดมือถือกันเยอะเหมือนกัน บางทีเดินไปไหนมาไหนดูแต่มือถือไม่ได้ระวังตัว กลายเป็นช่องโหว่ให้ผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาจู่โจมค่ะ ถ้ามีความรู้เอาไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ
เอ่อ ช่วงนี้เนี่ยจะมีโครงการ เอ่อ ยุติความรุนแรงกับเด็กและสตรี ซึ่งเราสอนส่วนใหญ่เราจะเน้น จะเน้นเด็กและสตรีอะค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เราอยู่ด้วย เอ่อ ภัยคุกคามหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ภัยต่าง ๆ นานา โรคภัยไข้เจ็บ แล้วที่สำคัญที่สุด ใกล้ตัวที่สุดก็คือภัยจากมนุษย์ด้วยกัน ของ ของ ของเราไม่ได้ใช้อาวุธนะคะ เราจะต่อ เราสู้ด้วยมือเปล่า ส่วนใหญ่เรา เอ่อ คุณครูจะสอนการ การเอาตัวรอดด้วยมือเปล่า หรือว่าใช้ ใช้ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ อย่างเช่นโทรศัพท์ หนังสือ ร่ม ปากกา กุญแจ ที่ใช้เป็นอาวุธของเราที่ใช้ใน ใน คือเรา อันนี้เนี่ยเราไม่ได้เรียนไปสู้รบกับใคร เราเรียนเพื่อป้องกันตัวเอง
งานจิตอาสาก็ทำอยู่ตลอดนะคะ แต่ภาพที่หลายคนจำก็คือแชมเปญ เอ็กซ์ ไปทำการเกษตรค่ะ สิบ ปีมานี้เธอก็ทุ่มเทให้กับไร่วันจันเพ็ญนะคะ ตั้งชื่อมาจากชื่อจริงของเธอเอง เนื้อที่ตอนนี้ สองร้อย ไร่แล้วนะคะ อยู่ที่สระแก้ว แต่ว่าทุกอย่างไม่ง่ายเลย ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเหมือนกันอย่างการปลูกยางพาราค่ะ บอกว่าเคยเจอฝนจนเสียหายเป็นพันต้นมาแล้วนะคะ ปลูกข้าวก็ได้แค่ถังเดียวก็มีค่ะ กว่าไร่จะสมบูรณ์อย่างทุกวันนี้ใช้ความพยายามล้วนๆเลยนะคะตอนนี้พี่แชมเปญก็วางแผนไว้ว่าจะพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับแคมปิ้งด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเหมือนกันค่ะ ไปฟังกันหน่อยค่ะว่าวางแผนยังไงบ้าง
พี่คิดว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่อยู่ได้ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเรามีข้าวกินในน้ำมีปลา มีผักตามพื้นบ้านเนี่ยเราก็อยู่ อยู่รอดแล้ว เราไม่ต้องไปซื้ออะไร ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่คิดอะไรนอกเหนือ เหนือเกินไปกว่ากำลังเรานะคะ
สำหรับงานบันเทิงอาจบอกได้เต็มปากค่ะว่าอิ่มตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ชีวิตส่วนใหญ่ของพี่แชมเปญจึงอยู่ที่ไร่นี่แหละค่ะ ไร่วันจันทร์เพ็ญเป็นหลักด้วยนะคะ และด้วยความที่มีสามีเป็นนักบินค่ะ พี่แชมเปญก็มองว่าอาจพัฒนาเป็นบริการรับส่งผู้โดยสารได้ โดยเฉพาะเรื่องของเคสผู้ป่วยด้วยที่อาจจะต้องแบบบินไปโรงพยาบาลกันเป็นการเร่งด่วนเลยนะคะ